มา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มาพูดถึงเรื่องของการที่เราจะเก็บอาหารหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เราอยู่รอด ช่วงนี้ต้องเน้นนะคะว่าพวกเราต้องรอดค่ะ และก็สถานการณ์นะคะในเรื่องของการประกาศเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็จะเริ่มต้นในคืนนี้และสำหรับการให้ประชาชนอยู่ในเคหสถานนะคะ เป็นไปได้ก็คืออยากให้ออกซื้อเสบียงหรืออะไรมามาตุนเอาไว้สำหรับหนึ่งสัปดาห์แล้วคุณค่อยออก คือออกจากบ้านน้อยที่สุดว่างั้นเถอะ คือสิ่งที่รัฐบาลอยากจะให้พวกเราทำกันและขอความร่วมมือนะคะ ทีนี้เรื่องของไข่คุณหนูดี ในสัปดาห์ที่ผ่านมาพอเหมือนกับว่าโอเคเริ่มมีกำหนดปิดอันนั้นเวลานี้ปิดห้างปิดอะไร
อืม
คนก็เริ่มเออตื่นตื่นตระหนกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไปไปซื้อ ซึ่งเมื่อวานนี้หลังจากประกาศนะคะ ก็ก็ย้ำอีกทีนะว่าไม่จำเป็นที่จะต้องตื่นตระหนกออกไปกว้านซื้อสินค้าอะไรต่างๆมากักตุน ยังไม่ต้องกักตุนนะคะ คุณยังสามารถออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตตลาดอะไรเงี้ยยังมีอยู่ แต่เรื่องของไข่ราคามันแพงโดดเด้งขึ้นมาจนหลายๆคนมองว่าอ้าวแล้วอย่างนี้อาหารแบบไหนล่ะที่มันจะทำให้เราเนี่ย อยู่รอด เพราะว่าบางอย่างถ้าพูดถึงไข่เนี่ยหลายๆคนก็คิดว่ามันมีสารอาหารที่ครบ perfect สุดแล้ว เหมาะมากเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี วันนี้เราจะมาคุยว่าไม่ใช่แค่ไข่อย่างเดียวนะจ๊ะ ยังมีอย่างอื่นด้วยคุณหนูดีแนะนำหน่อยค่ะ
เอ่อต้องบอกว่าในมุมมองของหนูดีหนูดีไม่ได้มองว่า ไข่เป็นอาหารที่เอ่อสารอาหารสูง perfect สมบูรณ์ที่สุดอันนี้มุมมองหนูดีนะคะเพราะว่าเอ่อมันก็มีหลายข้อมูลให้อ่านเนาะเวลาเราอ่านเรื่องของอาหารสุขภาพอะค่ะไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยเรื่องของอาหารโปรตีนละกัน
อืม ค่ะ อืม
เราก็จะรู้ถ้าเราอ่านจริงๆนะคะเราจะพบว่าเอ่ออาหารจากพืช ถ้าเรากินอาหารจากพืชเนี่ยค่ะมันมีกรดอะมิโนจำเป็นครบทั้งเก้าชนิดที่ร่างกายต้องการและสร้างเองไม่ได้เนาะ
ค่ะ อืม
กรดอะมิโนเนี่ยค่ะเป็นของที่จำเป็นสำหรับให้ร่างกายเอามาสร้างเป็นโปรตีน
ค่ะ
แล้วก็โปรตีนเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับเซลล์แทบทุกเซลล์ในร่างกายของเราเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไข่มันถูกทำการตลาดให้เป็นคำว่าโปรตีนแหล่งโปรตีนราคาถูก
อืม ค่ะ
ซึ่งตัวหนูดีมองว่ามันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกินไข่เลยแบบเลยนะ
อืม ค่ะ
แล้วคุณสามารถหากรดอะมิโนเนี่ยค่ะสมมติคุณกิน <coughs> ถ้าในโลกของพืชเนี่ยค่ะ โอ้โหคุณเลือกไปเลยอย่างสมมติถ้าดูจากงานวิจัยนะของนายแพทย์จอห์นแมคดูเกิล
ค่ะ
ซึ่งเขียนหนังสือซึ่งดีเคยเอามาแชร์แล้วเนาะก็คือ The Starch
อืม
Solution Starch ก็คือคาร์โบไฮเดรตเอ่อกลุ่มหนึ่งนะคะที่เวลาที่เรากินเนี่ยเราพบว่ากลุ่มคนที่สุขภาพดี
ค่ะ
ที่สุดในโลกนะคะไม่ว่าจะในอดีตเป็นหมื่นปีมาแล้วนะคะ
ค่ะ
เวลาเราไปดูตั้งแต่กลุ่มสังคมอะค่ะที่อาศัยอยู่เป็นกลุ่มใหญ่แล้วมีประชากรที่หุ่นลีนสุขภาพดีนะคะ
อืม
หมื่นปีห้าพันปีที่ผ่านมาเนี่ยไล่เรียงมาเลยเนาะแต่อารยธรรมแอสเท็กมายาอียิปต์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อารยธรรมในเอเชียในอเมริกาใต้ในยุโรปนะคะ
อืม ค่ะ
คนพวกนี้จะกินคาร์โบไฮเดรตในกลุ่มของ starch เป็นพลังงานหลัก
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยใน starch มีเอ่อ starch คืออะไรละกัน
อืม
starch ก็คือพืชที่คนไทยกินอยู่แล้ว ถ้าคนไทยเนี่ยนะคะ ในอดีตบรรพบุรุษเราเนี่ยก็จะกินเป็นข้าวเนาะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นข้าวเหนียวข้าวกล้องข้าวซ้อมมือข้าวต่างๆ อันนี้คือ starch ชนิดหนึ่ง ทีนี้นะคะ
อืม
ถ้าในฝั่งอเมริกาใต้ก็อาจจะมีเป็นข้าวโพดนะคะ บางที่อาจจะเป็นถั่วนะคะ
อืม
อาจจะเป็นมันฝรั่งมันหวานฟักทอง
ค่ะ
พวกนี้พืชที่เราพูดง่ายๆคือเรามองไปที่พืช พืชไหนที่กินแล้วอิ่ม ต้องเป็นพืชแบบเต็มรูปนะกินแล้วมันอิ่มมากเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละส่วนใหญ่จะเป็น starch
อืม
เนาะ ในเวลานี้หนูดีแนะนำมากว่าควรที่จะกิน ทีนี้เนี่ยก็มีคำถามว่าอ้าวฉันกิน starch แล้วเนี่ยฉันจะขาดโปรตีนไหม ยกตัวอย่างเช่นในกลุ่มของถั่วนะถั่วที่กินแล้วอิ่มเลยนะนะคะ
อืม
ถั่วมีกรดอะมิโนครบ
ค่ะ
เก้าชนิดนะคะ ที่ร่างกายต้องการและสร้างเองไม่ได้
อืม
มีคำถามว่าอ้าวแล้วพวกหัวเผือกหัวมันล่ะ มันหวานกับมันฝรั่งสองชนิดนี้นะคะ ในมุมมองของอย่างเช่นแพทย์หลายๆคนนะคะที่เป็นแพทย์สายอาหารสุขภาพเนี่ยค่ะ เช่นนายแพทย์นิวบาร์นาร์ดนะคะนายแพทย์จอห์นแมคดูเกิลนะคะนายแพทย์ไมเคิลเกรเกอร์ที่เขียนหนังสือแล้วแปลเป็นไทยแล้วคือคัมภีร์ชนะทุกโรคนะคะ มันหวานกับมันฝรั่งเนี่ยเขาถือว่าเป็น complete nutrition คือมีเส้นใยไฟเบอร์ สารอาหาร วิตามิน รวมถึงกรดอะมิโนนะคะ ครบ ที่ร่างกายต้องการและสร้างเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าสมมติมนุษย์หาอาหารอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ก็อย่างคุณหมอแมคดูก็บอกว่าก็ให้กินมันหวานไปเลย จนกว่าจะหาอาหารอาหารมื้อถัดไปได้ก็คือ เธอกินมันหวานหรือมันเทศกินไปเรื่อยๆเลย แล้วพวกเนี้ยบางคนจะคิดว่า โอ๊ยมันอ้วนมาก
ค่ะ
กินแล้วฉันต้องอ้วน กิน carb แล้วฉันต้องอ้วน พวกเนี้ยค่ะ ในหนึ่งร้อยกรัมเนี่ย อาจจะมีไขมันไม่เกินศูนย์ถึงหนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์นะคะ เทียบกับอาหารจากสัตว์อาจจะมีสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเราจะต้องเราจะต้องมานั่งทบทวนตัวเองละค่ะ
ค่ะ
ว่าโภชนาการที่เราเรียนมาตั้งแต่ตอนเด็กเนี่ย มันอัปเดตไหมหรือเป็นข้อมูลที่ งานวิจัยตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่เรา
อืม
ที่ยังไม่ได้อัปเดตใหม่สุดว่าสรุปแล้วอาหารอะไรเหมาะกับร่างกายมนุษย์ แล้วปกติเนี่ยเรื่องนี้ดีจะแชร์ในวงการในแบบสำหรับคนที่สนใจอาหาร plant-based เท่านั้นแต่ว่าตอนนี้ดีคิดว่ามันไม่ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
อย่าให้ความเข้าใจที่ผิดเรื่องโภชนาการที่เก่าแล้ว
อืม
ไม่อัปเดตแล้วเนี่ยทำให้เราต้องคิดว่าวันนี้เราต้องตุนเนื้อสัตว์
ค่ะ
ต้องตุนไข่ แล้วไปแย่งกันซื้อเนื้อสัตว์ซื้อไข่ด้วยความเข้าใจที่ผิดว่าไม่งั้นฉันจะไม่ได้โปรตีน
ค่ะ อืม
อย่างลูกเพจของดีบางคนเนี่ย
ค่ะ
ที่ทำความเข้าใจเรื่องนี้ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาบอก ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะไม่มีใครแย่งซื้อถั่วกระป๋องถั่วเมล็ดแห้งไม่มีใครแย่งซื้อเต้าหู้เลยเพราะมันไม่มีใครสนใจ
ดิฉันดิฉันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณหนูดีก็แบบว่าโอเคคือเราเราไม่ชอบการแข่งขันยื้อแย่งดิฉันก็เห็นว่าเออปลากระป๋องอะไรเขาก็มีอยู่เขาก็มีอยู่แต่จะมีบางท่านนะคะดิฉันไม่ทราบว่าเขาท้องเสียหรือเปล่าทำไมเขาดูกระวนกระวายเข็นรถเข็นวิ่งมาตัดหน้าเรากวาดกอบโกยคือมันเป็นภาพที่แบบเดี๋ยวนะคืออะไรคะแล้วเราก็รู้สึกแบบไอ้มุมตรงนั้นเราไม่อยากเข้าไปอยู่เพราะมันทำให้เราอารมณ์เสียเพราะรู้สึกว่าคุณก็หยิบกันแบบมีมารยาทคุณไม่ต้องไปแทรกไม่ต้องไปแบบอุ้ยฉันต้องได้ก่อนอะไรคือมันไม่ใช่วันล้างโลกไงฮะดิฉันก็เลยเดินไปแผนกธัญพืชลูกเดือยถั่วเขียวอะไรที่มันเป็นแบบอาหารนกหนูเงี้ยไม่มีคนเลยจ้าดิฉันก็แบบโซวอตมันก็คือโปรตีนเหมือนกันดิฉันก็หยิบหยิบหยิบมาอย่างสบายใจแล้วก็ไปจ่ายเงิน
เออ ใช่ อันเนี้ยแหละที่เนาะคือพอพอคนจำนวนมากเข้าใจผิดไปในทางเดียวกันเนี่ยมันทำให้เกิดการเบียดเสียดยัดเยียดการแย่งชิงกันอะไรทั้งที่อย่างอาหารเนี่ยแหละอาหารนกอาหารหนูอาหารแบบธัญพืชเนี่ยคุณกินเข้าไปเลยค่ะแล้วก็อย่างบางคนบอกโอ๊ยมันจะมีคำพูดนะคุณปูเป้คุณผู้ฟังว่าโอ้โปรตีนจากพืชอ่ะมันไม่สมมันไม่ดีถ้าโปรตีนจากสัตว์หรอกมันไม่สมบูรณ์ซึ่งแบบตายละอ่ะยกตัวอย่างข้าวโพดนะคะข้าวโพดเนี่ยเป็น starch ที่ดีมากๆแล้วแบบอารยธรรมมายากับอารยธรรมแอสเท็กเนี่ยคือสองอารยธรรมนั้นอะสร้างโดยพลังงานจากข้าวโพดเลยนะประชาชนเขากินข้าวโพดเป็นอาหารหลักซึ่งเป็นพลังงานที่ดีมากทีนี้ในนั้นเนี่ยมี starch ที่ดีคือเป็นพลังงานที่ร่างกายมนุษย์เอาไปใช้แล้วแบบเป็นพลังงานที่ย่อยออกมาแล้วสะอาดที่สุดเลยแล้วคุณจะอิ่มท้องนานเนี่ยมันขาดกรดอะมิโนสองตัวก็คือไลซีนเนี่ยทริปโตฟานซึ่งแก้ง่ายมากคุณก็ไปกินถั่วซะวันหนึ่งจริงๆภายในสองสามวันเลยไม่ต้องกินในมื้อเดียวกันด้วยแต่ถ้าจะเอาให้ชัวร์ก็กินข้าวโพดแล้วกินถั่วดำถั่วแดงถั่วขาวถั่วเหลืองคุณจะกินถั่วอะไรก็ได้ประกอบกันเข้าไปอย่างมีทำนมข้าวโพดบางทีหรือก็ใส่ถั่วเข้าไปด้วยเท่านี้เองเลยแต่จริงๆคุณกินข้าวโพดวันนี้กินถั่วพรุ่งนี้ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าร่างกายมันไม่ใช่ถึงขั้นว่าโอ้ต้องเอาเข้ามาในมื้อเดียวกันแบบ
ค่ะ
มื้อหนึ่งต้องมีครบห้าหมู่นี่ก็ไม่ได้จำเป็นค่ะ
อืม
คุณก็กินรวมๆกันภายในสองสามวันภายในอาทิตย์หนึ่งก็ได้อยู่
ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนูดีหนูดีขอสนับสนุนวิถีของคุณปูเป้มาก
อืม
คุณมีความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วคุณก็ไม่ต้องไปเบียดใครอะไรที่ใครมองข้ามในนั้นนะมีกรดอะมิโนอยู่เต็มแล้วบางคนบอกโอ้ฉันไม่มีเวลาต้มถั่วฉันต้มไม่เป็นฉันอะไรถั่วกระป๋องค่ะ
อืม
แล้วก็ซื้อมาประกอบกันไม่งั้นก็เห็ดไม่งั้นก็เห็ดแห้งอะไรก็ได้หนูดีก็จะมีเห็ดแห้งอยู่ในบ้านเยอะมากเอามาแช่น้ำแล้วก็กินกินไปซะแล้วอร่อยด้วยเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะก็เดี๋ยวมาคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะว่าโอเคสำหรับ คนเมืองอะเนาะคือแบบโอ้โหเผือกมันฟักทองจะมาเริ่มยังไงบ้านเราก็ไม่ได้มีซึ้งรังถึงเลยจะไปนึ่งแบบนั้นแล้วตอนนี้ปกติก็กินนะคะแต่ว่าร้านคุณพี่แม่ค้ารถเข็นก็ไม่อยู่แล้วแล้วเราจะทำอย่างไรเดี๋ยวคุณหนูดีจะมาบอกวิธีการทำค่ะ พูดคุยกันต่อนะคะคุณหนูดีในเรื่องของอ่ะถ้าพวก starch เนี่ยนะคะเป็นถือเป็นแป้งที่มีความโอเคเลยมีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะและวิธีการที่จะทำให้มันสุกเนี่ยนะคะอย่างฟักทองก็ค่อนข้างที่จะง่ายเนาะแต่อย่างพวกมันหรือว่าเผือกอะไรอย่างเงี้ยมีวิธีที่ทำให้สุกนอกเหนือจากการใช้เวลานานๆเช่นการนึ่งไหมคะ
คือจะบอกว่าดิฉันน่ะทดลองมาหลายอย่างมากคุณผู้ฟังแล้วแบบ
อืม
ข้อแรกนะวันนี้นะที่อยากมาชวนก็คืออยากจะบอกว่าอย่างหนูดีกับคุณปูเป้เนี่ยเราก็เป็นคนที่ไม่ค่อยตามกระแสอะไรอยู่แล้วเนาะเราก็โชคดีว่าพอถึงเวลาอย่างเงี้ยเราก็เลยไปซื้ออะไรที่แบบไม่ต้องวิ่งไปเบียดกับชาวบ้านทีนี้เนี่ยดิฉันก็เลยอยากให้ทุกคนน่ะมามาเนี่ยแหละมาถือโอกาสตุนในสิ่งที่ใครก็ไม่สนอกสนใจว่าแบบอ๋ออาหารสารอาหารไม่ครบหรือเปล่ากินแล้วอ้วนหรือเปล่ากินแล้วได้พลังงานพอหรือเปล่าอ่ะแล้วก็ เก็บยากไหมเตรียมยากไหมจะบอกว่าคุณหันมานะคะอ่ะสิ่งที่หนูดีเตรียมและดิฉันได้ทดลองมาด้วยตัวเองเนื่องจากดิฉันน่ะได้มีการเก็บตัวพอสมควรเลยล่ะมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วเนื่องจากแฟนดิฉันนางก็สำหรับในในพูดอีกเดี๋ยวนางก็ต้องมาโกรธอีกในหัวใจดวงเล็กๆของนางเนี่ยเข้าเฟสสามไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วค่ะเพราะฉะนั้นหนูดีก็เลยได้ทดลองอะไรแบบในการให้เอาของมาลองเก็บดูเนี่ยค่ะแล้วก็กินอ่ะยกตัวอย่างนิดนึงก่อนอ่า
อ่า อืม ค่ะ
กินแล้วอ้วนไหมนะคะอ่าตัว starch ทั้งหมดที่ได้พูดกันและอยากให้เก็บตุนในวันนี้นะคะนั่นก็คืออ่ามันฝรั่งมันหวานนะคะฟักทองนะคะจะเป็นเผือกก็ได้นะคะแล้วก็พวกพวกถั่วนี่มันง่ายอยู่แล้วขอให้ซื้อเป็นถั่วกระป๋องเลยตอนนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากถั่วกระป๋องค่ะ
ค่ะ ค่ะ มันหวานก็คือมันเทศใช่ไหมคุณหนูดีมันเทศบ้านเรา
ใช่เลยค่ะมันเทศมันหวานนะทุกอย่างที่เป็นหัวแล้วกันเอาว่าทุกอย่างที่มันเป็นหัวลงดินแต่ทุกอย่างที่มันเป็นหัวที่มันวางอยู่บนดินหรือมันเลื้อยไปมาได้แล้วคุณกินแล้วอิ่มสำคัญต้องกินแล้วอิ่มนะคะเพราะถ้าเป็นหัวพวกฟักซึ่งมันเลื้อยแล้วออกมาได้เนี่ยอันนั้นถือเป็นผักเนาะกินแล้วจะไม่อิ่มเท่าไหร่นะคะทีนี้เนี่ย
อ่า ค่ะ อืม
ในการที่ อ้วนไหมไม่อ้วนนะคะเพราะว่า starch นะคะมันเป็นคาร์โบไฮเดรตกลุ่มที่สามคาร์โบไฮเดรตจะแบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มพวกน้ำตาลต่างๆนะคะไดแซคคาไรด์โมโนแซคคาไรด์นี่คือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวโมเลกุล คู่นะคะซึ่งจะอยู่ในพวกผลไม้หรือน้ำตาลทรายขาวถ้าเป็นผลไม้กินได้แต่ก็กินแค่สัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพื่อรับวิตามินพวกนี้กินแล้วไม่อิ่มนะคะ กลุ่มที่สองคือพวกเซลลูโลสคือพวกไฟเบอร์ต่างๆอยู่ในพืชบางอันกินได้กินไม่ได้เช่นเซลลูโลสในบ้านที่เป็นอาหารของปลวกกับไฟเบอร์ที่เป็นเซลลูโลสในพืชที่เรากินเข้าไปเนี่ยเราย่อยมาเป็นพลังงานไม่ได้แต่เราได้รับประโยชน์เพราะว่าเป็นอาหารจุลินทรีย์ในลำไส้คนกิน ทีนี้อันที่สามเนี่ยแหละก็คืออ่า starch นะคะเป็นน้ำตาลที่ร้อยเรียงเป็นสายโซ่นะคะมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า polysaccharide poly ก็คือหลายๆนะมันจะเรียงกันเป็นโซ่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มันจะ bundle รวมกันเก็บอยู่ในเซลล์
อืม
อันนี้เมื่อเวลาที่มนุษย์กินเข้าไปเนี่ยเราต้องใช้เวลาค่อยๆย่อยให้มันกลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะคะเอามาใช้ไอ้ตัวค่อยๆย่อยเนี่ยแหละก็เลยทำให้เราอิ่มนานแล้วก็เป็นประโยชน์กับร่างกายทีนี้เวลาเราย่อยเสร็จนะคะมันจะถ้าเรามีส่วนเกินมันจะเผาไปเป็นความร้อนนะคะไม่ต้องกลัวว่าอุ้ยจะเก็บเป็นไขมันนะคะคาร์โบไฮเดรตพวกนี้เนี่ยเอ่อเก็บเป็นไขมันได้ยากมากนะคะร่างกายไม่ชอบเก็บเป็นไขมันแล้วถ้าเรามีเกินจริงๆร่างกายต้องเก็บเป็นไขมันนะคะมันจะต้องผ่านกระบวนการนะคะชื่อว่า
อืม ค่ะ
de novo lipogenesis จะสูญเสียพลังงาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่ carb จะแปลเป็นไขมันได้
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาใครบอกว่า carb กินแล้วอ้วนเก็บเป็นไขมันแปลว่าคนคนนั้นไม่ได้เข้าใจกระบวนการ de novo lipogenesis ถ้าคุณกินเป็นไขมันเช่นน้ำมันพืชเป็นช้อนๆอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นกินปุ๊บมีส่วนเกินเก็บเป็นไขมันในร่างกายเลยเพราะว่ามันมาในฟอร์มไขมันอยู่แล้วนะคะ กินเป็นไขมันเก็บเป็นไขมันกินเป็น carb หรือ starch ต้องผ่านกระบวนการเอามาสร้างเป็นไขมันใหม่ de novo นะคะก็คือแปลว่าใหม่ lipogenesis lipo คือไขมัน genesis คือการสร้างเนาะคุณสูญเสียพลังงานถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นกินเป็น carb หรือ starch ยังไงก็อ้วนน้อยกว่ากินเป็นไขมันเข้าไปนะคะทีนี้เก็บอ่ะเก็บยังไงดิฉันลองเอาฟักทองไม่ใช่ฟักทองคางคกเปลือกแข็งด้วยนะฟักทองคาโบชะที่เปลือกบางอะค่ะตั้งไว้ในครัวตั้งไว้เนี่ยหนึ่งเดือนโดยไม่ใส่ตู้เย็นนะคะไม่ผ่านะคะตั้งไว้ให้มันอยู่อย่างนั้นอะเดือนนึงอะหน้าตามันไม่เปลี่ยนเลยอะมันไม่เปลี่ยนดิฉันคิดว่ามันต้องเก็บได้สองเดือนสามเดือนสี่เดือนโดยมันมีความเปลี่ยนแปลงน้อยมากโดยไม่จำเป็นต้องใช้ตู้เย็นนะนี่สำหรับคนที่ห้องหอเล็กแล้วแบบฉันไม่ตู้เย็นฉันมีพื้นที่แบบมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นบางคนไม่มีตู้เย็นเนาะ ฟักทองอ่ะมันฝรั่งมันหวานเก็บนอกตู้เย็นในที่โปร่งโดยไม่โดนความชื้นและไม่โดนแดดมันจะได้ไม่งอกนะคะอ่าพวกธัญพืชเมล็ดแห้งโอ้โหคุณจะเก็บก็คือคุณเก็บไม่ให้มันมีมอดมีอะไรคุณก็เก็บใส่กล่องใส่ถุงไปนะคะอ่านั่นแหละทีเนี้ยฟักทองทำสุกยังไงหั่นเป็นชิ้นๆฝานๆยัดเข้าไมโครเวฟค่ะ หกเจ็ด นาทีสุกเลยสุกแบบนึ่งโดยไม่ต้องใช้น้ำนะคะมันหวานเอาส้อมจิ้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 มนะคะยัดใส่ไมโครเวฟได้ค่ะ มันฝรั่งคุณก็เอาใส่ถ้วยถ้าคุณมีที่นึ่งไมโครเวฟนะคะหรือหลายๆคนดิฉันจะมีแบบ ไม่รู้เขามีกันไหมอ่ะที่เป็นแบบถ้วยต้มมาม่าในไมโครเวฟอ่ะที่มันจะเป็นถ้วยดินอยู่ข้างในแล้วมีพลาสติกอยู่ข้างนอกมีฝาพลาสติกปิดอ่ะดิฉันเคยซื้อที่โฮมโปรนานมาแล้วเอาไว้ต้มข้าวต้มไมโครเวฟ ก็เอาทุกอย่างใส่ไปในนั้นแล้วที่อยากจะต้มนะคะบางอันก็ต้มสมมุติว่าถ้าเป็นฟักทองมันมีน้ำในตัวเยอะเนี่ยคุณไม่ต้องใส่น้ำเข้าไปเลยมันใส่จานแล้วมันนึ่งตัวเองเสร็จสรรพในไมโครเวฟถ้าเป็นมันฝรั่งอาจจะใส่น้ำนิดนึงแล้วก็ควรเอาส้อมจิ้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 มถ้าคุณไม่ได้เอ่อผ่าครึ่งให้มันเปิดออกมาเอาจริงๆมันง่ายมากแล้วทุกอย่างจบในไมโครเวฟหนึ่งอย่างไม่ต้องมีซึ้งนึ่งหนูดีบางคนไม่ชอบซึ้งนึ่งขี้เกียจรู้สึกมันหลายอุปกรณ์ นั่นแหละฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคุณปูเป้ดิฉันขอแนะนำท่านนะ
ค่ะ
คุณเก็บพวกนี้กินพวกนี้แล้วหนูดีพบว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือมันต้องเป็นอะไรที่ต้องไม่เก็บในตู้เย็นให้ได้เพราะตู้เย็นดิฉันตอนนี้คือแออัดยัดเยียดเป็นแบบมันไม่ไหวแล้วอ่ะมันไม่มีที่จะให้อะไรอยู่แล้วในตู้เย็น
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องอยู่นอกตู้เย็นให้ได้โดยอยู่ได้เป็นเดือนขึ้นไปอืม
ค่ะ นะคะ ก็ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะมองข้ามอย่างแรกเลยนะ คือบางทีเราก็ไปแบบกรี๊ดกร๊าดกับอาหารแนวฝรั่งกันสักยกใหญ่ อุ๊ย ขนมปังเราต้องมี เราต้องตุน อะไรเงี้ย แต่คือสิ่งที่เรามีกันอยู่แล้วตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวด บางทีเราก็กลับที่จะไปดูแคลนดูถูก ไปมองว่า อ๋อ ราคามันเนี่ย มันนึ่งมันอะไรเล็ก ๆ น้อย ๆ เผือกฟักทองนึ่งที่เราเห็นในรถเข็นแล้ว มันเป็นของราคาถูก มันไม่น่าได้เรื่อง จริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องราคา มันคือคุณค่าของสารอาหาร
จริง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 ที่สุดแล้วในเวลาอย่างเงี้ย อะไรจะดีไปกว่าสิ่งที่สารอาหารครบแล้วราคาถูกแล้วเก็บได้นานนอกตู้เย็นคือแบบ
อืม ค่ะ
คุณพระนึกถึงบรรพบุรุษเราเลยยุคนั้นไม่มีตู้เย็นยุคนั้นไม่ได้มีใครเอาไข่มาเสิร์ฟให้ไม่ใช่ทุกคนจะเลี้ยงไก่ส่วนใหญ่บรรพบุรุษเราก็เก็บอาหารจากป่าขุดหาหัวเผือกหัวมันแล้วก็ไปจับบางทีไม่ได้จับปลาได้ด้วยนะบางทีแบบสัตว์เล็กสัตว์น้อยอะมันลงมาแรงถูกปะคะเอ่อพวกกุ้งกบเขียดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องอยู่ให้ได้แล้ว ทุกท่านลองนึกภาพนะคะอ่ะสมมติหนูดีวันนั้นเพิ่งคุยกับแฟนแบบฮามากอ่ะสมมุติสมมุติจริงๆเราคือบรรพบุรุษของเราในยุคนั้นเลยที่ไม่ได้มีร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารจริงๆหรือร้าน delivery สมมุติวันนี้เราต้องเดินออกไปในป่าแล้วเราต้องหาอาหารมากินให้แคลอรี่มันพอแล้วเราต้องอิ่มแล้วเราต้องมีแรงอ่ะระหว่างหัวเผือกหัวมันกับระหว่างสัตว์ไม่ว่าจะสัตว์ตัวใหญ่ตัวเล็กอ่ะแม้กระทั่งตัวเล็กๆหนูดีก็บอกกับแฟนนะบอกว่าอ่ะสมมติวันนี้หนูต้องออกไปหาอาหารละไม่มีร้านอาหารแล้วเราอยู่ในยุคนั้นละ ระหว่างหมาที่บ้านสองตัวเนี่ยกับเผือกมันที่จะขุดอ่ะแล้วหนูดีจะเลือกอะไรหนูดีจะเลือกหัวเผือกหัวมันนะด้วยเหตุผลง่ายๆเลยว่าหัวเผือกหัวมันมันไม่สู้กลับไงอ่ะสมมติหมาดิฉันสองตัวจะเอามันมาฆ่ากินให้ได้เพื่อให้ได้โปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ย
โอ้โฮ <chuckles>
มันสู้แน่ๆคือแบบยกยกยกไปเลยนะเรื่องว่าเรารักหมาหรืออะไรสมมติจะตายอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ฉันมีแค่ดงเผือกอยู่ดงหนึ่งอะฉันเห็นใบมันกับมีสัตว์สองตัวเนี่ยหรือตัวเดียวด้วยอะยังไงสัตว์ก็เป็น option สุดท้ายไหมคะเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเราดูหลักฐานทางโบราณคดีนะคะก็จะเห็นเลยว่ามันจะมีอยู่ยุคนึงที่เครื่องมือทางโบราณคดีอ่ะมันไม่ได้ดีเท่าปัจจุบันเราก็จะเห็นว่าโอ้ตามที่ฝังศพตามที่มนุษย์อยู่ในอดีตโบราณกาลเนี่ยมันจะมีกระดงกระดูกอยู่เยอะก็อนุมานเอาเองว่าบรรพบุรุษของเรากินสัตว์เป็นอาหารหลักต่อเมื่อเครื่องมือทางโบราณคดีมันดีขึ้นน่ะกลับไปตรวจไซต์โบราณคดีเหล่านั้นอีกรอบโอ้โหใช้เครื่องตรวจไปเนี่ยเจอเมล็ดธัญพืชเยอะมากในที่สุดก็ได้ข้อสรุปใหม่ว่าอดีตของบรรพบุรุษเรานะคะกินพืชเป็นอาหารหลักไว้ก่อนนะคะธัญพืชหัวเผือกหัวมันอะไรต่างๆพวกนี้ หรือว่าแยมพวกมันมันมันสำปะหลังเนาะที่เปลือกมันแข็งแล้วก็มันไม่สู้กลับเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราอาจจะมาถึงจุดที่ทุกอย่างมันย้อนกลับแล้วและเรากินอาหารที่เป็นพลังงานสะอาดที่สุดสำหรับร่างกายมนุษย์นะคะก็คือคาร์โบไฮเดรตในกลุ่มของ starch เนาะ ธัญพืชต่างๆข้าวนะคะข้าวกล้องดีที่สุดนะคะกล้องข้าวซ้อมมือหัวเผือกหัวมันต่างๆนะคะฟักทองข้าวโพดคุณกินพวกนี้เป็นอาหารหลักพลังงานหลักแล้วถ้าคุณจะเติมด้วยเนื้อสัตว์หรือไข่หรืออะไรถ้าคุณหาได้ก็ดีแต่ไม่จำเป็นอันนี้นะคะงานวิจัยที่ใหม่ที่สุดเกี่ยวกับอาหารที่เหมาะกับร่างกายมนุษย์พบว่าอาหารจากพืชเป็นอาหารที่เป็นพลังงานที่สะอาดที่สุดและเหมาะกับร่างกายมนุษย์ที่สุดโดยเราไม่จำเป็นต้องกินอะไรที่มาจากสัตว์เลยไม่จำเป็นเลย
ค่ะ ค่ะ
เนาะแล้วก็คุณต้องเติมอย่างเดียวก็คือวิตามิน บี สิบสอง ซึ่งไม่ได้มาจากสัตว์ไม่ได้มาจากพืชนะคะมาจากจุลินทรีย์ในดินเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณจะเติมวิตามินอันเดียวเลยนะคะไม่ต้องไปกินไรฟูฟ้านะคะก็ บี สิบสอง อย่างเดียวเลยเท่านั้นก็คือจบและเนี่ยแหละก็อยู่ในบ้านกันได้นานที่สุดโดยคุณไม่ต้องไปแย่งซื้อไข่ไม่ต้องไปแย่งซื้อเนื้อสัตว์เลยค่ะกินอาหารแบบบรรพบุรุษเราเขาอยู่มาได้ไม่ต่ำกว่า
อืม ค่ะ
สองแสน ปีโดยสุขภาพดีเราก็อยู่ได้เหมือนกันค่ะในยุคนี้เนาะโดยไม่จำเป็นต้องมีตู้เย็น
อืม ก็คุณผู้ฟังคะลองโทรมาสอบถามคุณหนูดี หรือว่าขอคำแนะนำหรือว่าคุณแชร์ว่าเนี่ย โอ้ดิฉันทำอยู่ค่ะ มีเมนูเด็ดอยากจะมานำเสนออะไร โทรมาได้เลยนะคะ เบอร์ของเรา ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ สาม ค่ะ
We love to share.
มาพูดคุยกันอย่างเหงาๆต่อคุณหนูดี ไม่เป็นไรเราเอาคำถามที่หลายๆคนสงสัยนะคะ จากคลิปที่ปูเป้แชร์ไปแล้วนะใน YouTube นะคะ ซึ่งเป็นคลิปคุณหนูดีใส่ไปในเพจ Facebook MET หนึ่งศูนย์เจ็ด ของเราหลายคำถามก็คือว่าการที่เราเก็บพวกหัวมันหัวเผือกอะไรอย่างเนี้ยคุณหนูดี ถ้ามันเจอความชื้นอุณหภูมิเหมาะสม มันเริ่มจะงอกขึ้นมาแล้วบางคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ เคยได้ยินมานะคะว่าถ้าเปิดหัวเผือกหัวมันที่มีต้นเอเขียวๆงอกออกมาเนี่ยกินแล้วไม่ดีหรือเปล่า หรือว่าเก็บอย่างไรไม่ให้มันงอกรากงอกต้น
ใช่ค่ะ ก็ถ้าเกิดเป็นมันฝรั่งนะคะ มันกลายเป็นสีเขียว แล้วก็มีอะไรงอก เราก็จะไม่กินเลยเนาะ ทีนี้วิธีการเนี่ยค่ะ ดีก็เก็บ โห ดีเก็บมาสักพักแล้วนะคะ หนูดีมีมันฝรั่งนี่ดีเก็บมา
ค่ะ
ประมาณ สองสาม อาทิตย์ละ
อืม
ก็หน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะ เป๊ะเลย เพราะว่าเราเก็บแบบ คือเราน่ะ หนูดีอะค่ะ ต้องคือมันฝรั่งไม่ใช่อาหารแบบว่าในอดีตของคนไทยใช่ไหม อาหารในอดีตก็ของคนไทยก็คือข้าวใช่ไหมคะ
อืม
เราจะมียุ้งเก็บข้าวที่เรารู้ว่ามันชื้นไม่ได้หรือมันงอก
ค่ะ
แล้ว พวกมันหวานมันฝรั่งเนี่ยดิฉันก็เลยไปตามไล่ดูว่าฝรั่ง เพราะว่าในอดีตอะค่ะ ฝรั่งก็คืออย่างที่บอกก็คือมนุษย์เนี่ยวิวัฒนาการกันมาเป็นแสนๆปีเนี่ย แต่ละจุดของโลกก็จะกินสตาร์ชคือพลังงานจากพืชพวกเนี้ยที่กินแล้วอิ่มเนี่ยค่ะ ชนิดที่แตกต่างกันไป เราก็ต้องยกว่าเออมันฝรั่งเนี่ยเราก็ต้องยกให้ฝรั่งละกันตามชื่อเนาะ ก็ไปไล่ดูว่าเขาเก็บมันฝรั่งเวลาเขาเก็บเกี่ยวกันแค่ปีละครั้งหรือสองครั้งเนี่ย เขาต้องให้มันอยู่ได้ สามสี่ เดือนบางทีหกเดือนเนี่ย มันอยู่ยังไงที่มันไม่เปลี่ยนแปลงดิฉันก็ไปดูหลายคนดิฉันก็เลยลองทำตามแบบเขาพบว่าเฮ้ยมันเจ๋งจริง ก็คือไปหาที่ในบ้านนะคะที่มันมืดๆแล้วมันไม่ชื้นแต่ว่ามันไม่โดนแดดด้วยแล้วมันก็โปร่งแล้วมีลมผ่านด้วยดิฉันไปไล่สเกลดูนะดิฉันก็พบจุดหนึ่งในบ้านก็คือเหมือนมีชั้นที่เอาไปวางได้ที่มันโปร่งหรือเป็นกระด้งอะค่ะแล้วก็เอามันฝรั่งเนี่ยแหละไปวางแผ่ๆไว้ไม่ให้มันทับกัน
ค่ะ
ดิฉันสั่งมาสิบห้ากิโลกรัม
โอ้โห
จากไร่ของพี่โจนจันไดพอดีเขาเพิ่งขุดมันฝรั่งออร์แกนิกหัวเล็กๆๆๆๆอย่างเงี้ยดิฉันก็ชอบมากดิฉันก็ไปสั่งมาก็เนี่ยอยู่มาน่าจะสองอาทิตย์กว่าละก็หน้าตายังไงมันก็อยู่อย่างนั้นจริงๆที่เขาบอกแล้วอย่างฝรั่งที่ดิฉันไปดูเนี่ยค่ะเขาก็เก็บทีประมาณครึ่งปีอ่ะเขาก็แต่ฝรั่งเนี่ยเขาจะเก็บในห้องใต้ดินตรงจุดที่มันเย็นแต่ว่ามันไม่ชื้นไม่ชื้นแล้วเขาก็จะลงไปคอยดูเรื่อยๆค่ะไปพลิกไปอะไรถ้าตัวไหนมันยุบอย่างถ้าตัวไหนมันมีการยุบหรือว่ามีการเน่าหรืออะไรเราก็เก็บออกไปทิ้งแต่ของดีมันก็ยังมันก็ยังอยู่อย่างนั้นเพราะเมืองไทยอ่ะเป็นอากาศที่ถือว่าใช้ได้นะคะช่วงนี้ของเราร้อนเลยนะก็ดีแล้วก็แค่ให้มีลมโกรกเท่านั้นเอง
ค่ะ
ส่วนมันหวานของหนูดีเนี่ยหนูดีก็วางไว้ก็มีตัวที่อยากจะให้มันงอกเราก็วางไว้สักมันหวานเนี่ยจะงอกค่อนข้างเร็วกว่าเนาะบางทีสามอาทิตย์สักสามอาทิตย์นะกว่าจะงอกอ่ะแล้วมันก็จะมีที่ยุบเสียไปที่อันไหนที่มันเริ่มยุบเราเอามากินเลยแล้วตัวไหนแต่บังเอิญหนูดีจะปลูกมันหวานด้วยเพราะฉะนั้นก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่หนูดีวางไว้ในจุดที่มันโดนแดดนิดนึงให้มันงอกก็นานเหมือนกันค่ะกว่าจะงอกมันก็ไม่ได้งอกเร็วขนาดนั้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะแค่เก็บไว้กินเนี่ยไม่ได้เอาไว้เพาะปลูกแบบหนูดีด้วยส่วนหนึ่งก็ถือว่าเก็บได้นานนะคะแล้วประเด็นคือดิฉันชอบมากคือมันไม่แย่งที่ในตู้เย็นคุณผู้ฟังอันนี้บอกเลยว่าแล้วก็มันหวานมันเทศมันหวานบางคนบอกไปซื้อที่ไหนตอนนี้ไม่ได้ไปตลาด
อืมอืม ค่ะ อืม
ในเน็ตเลยค่ะเขาส่งถึงบ้านเป็นลังเลยค่ะลังละสองร้อยสามร้อยโอ้โหมาทีสิบโลอยู่
อืม ถูก ค่ะ เออ แต่ทีนี้คำถามนะคุณหนูดีเขาบอกว่าอะถ้าสมมติว่าหัวเผือกหัวมันอะไรที่มันมีแบบต้นอ่อนงอกออกมามันกินแล้วไม่ดีจริงหรือเปล่า
คือตัวหนูดีเนี่ย ถ้าเป็นมันหวาน หนูดีใช้มันหวาน เพราะมันหวานไม่ค่อย มันเทศอะเนาะ ก็ไม่ได้ถึงขั้นห้ามกันขนาดนั้น แต่ที่ห้ามคือมันฝรั่งนะคะ ถ้ามันเปลี่ยนสีเป็นเขียว หรือว่ามันเริ่มมีตุ่มเล็กๆเนี่ย
ค่ะ
คุณต้องไม่กินเลยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันฝรั่งเนี่ยคุณอาจจะซื้อมาน้อยกว่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกวิธีหนึ่งตัวหนูดีนะ ก็คือหนูดีอาจจะใช้วิธีการว่าอะไรที่กินไม่ทัน อันนี้ความความโกงของดิฉันเอง
อืม
คือดิฉันติดนิสัยใช้ตู้ฟรีซมาตั้งแต่อยู่อเมริกา
ค่ะ อืม
เพราะต้องทำอาหารทีละเยอะๆ ไม่มีแม่บ้านไง แล้วอาหารนอกบ้านก็แพง แต่ดิฉันอยู่แบบคนจน ดิฉันก็ต้องทำอาหารเยอะๆ ดิฉันก็กินส่วนหนึ่งที่เหลือยัดใส่ตู้ฟรีซ ดิฉันก็ลอง ตอนนี้ลองคุณปูเป้คุณผู้ฟัง คือเต้าหงเต้าหู้อะไรที่ซื้อแบบ homemade handmade มากินไม่ทัน เทมเป้ มัน แม้กระทั่งผลไม้ ดิฉันถ้ายังมีตู้ฟรีซที่ในตู้ฟรีซ ดิฉันยัดเข้าตู้ฟรีซไปก่อน ยัดเข้าไป แล้วก็เอาออกมาดูว่ามันเสียเสียรสสัมผัสไหม เต้าหู้นี่ได้เลยนะคะ เต้าหู้นี่ดิฉันมีความพึงพอใจ ดิฉันรู้สึกไม่เสียรสสัมผัส ดิฉันเอามารวน พวกมันฝรั่งฟักทองมันหวานบางทีหนูดีนึ่งไมโครเวฟอะ กินไม่ทัน ทำไงดี ดิฉันก็เอาใส่กล่องใส่อะไรใส่ถุงดิฉันยัดเข้าตู้ฟรีซ
เออ
เอาออกมาดิฉันก็กินได้ ดิฉันพบว่าไม่เสียรสสัมผัสขนาดนั้น เพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่คือคุณดิพยายามใช้พื้นที่ในตู้เย็นให้น้อยที่สุด เพราะว่าเก็บไว้ให้อาหารสดๆอื่นๆ พวกนี้ถ้าหนูดีอยู่ข้างนอกได้อยู่ ถ้าหน้าตามันทำท่าจะไม่ไหว ดิฉันจะทำให้มีการน็อกก็คือเอาไปลวก หรือว่าต้มหรือนึ่งเลย แล้วก็ยัดเข้าตู้ฟรีซไปก่อน ถ้าตู้ฟรีซมีที่ ตอนนี้เห็นหลายๆคนเริ่มซื้อตู้ฟรีซแบบฝาบนนะคุณปูเป้คุณผู้ฟัง
ค่ะค่ะเออนะคะ
อืม ก็ก็เป็นไอเดียเนาะ
อืม ทีนี้มาบอกเพิ่มเติมว่า อ้าว โอเค ถ้าเกิดมันฝรั่งของคุณเห็นมีไอ้แบบตุ่มๆงอกๆมาจากตาของมันเนี่ย ที่บอกว่าให้ทิ้งหรือว่าอย่าไปกินเพราะอะไร มันมีสารเหล่านี้ค่ะ โซลานีนนะคะ กับอีกตัวหนึ่งก็คือ อ่า ชาโคนีน ก็คือเป็นตัวที่จะทำให้ร่างกายของเราก่อเกิดพิษนะคะ อาเจียนท้องร่วง ปวดเกร็ง แสบคอ คือมันเป็นพิษนั่นเองแหละ เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณหนูวีบอกว่า พอมันแบบเริ่มงอกๆออกมาจากตาอะไรเงี้ย เราอย่าไปกินมันนะ
ใช่ เพราะฉะนั้นแต่ว่าถ้าเราอยู่ในบ้านหลังเล็กๆเนี่ยค่ะ เราไม่ได้แบบเป็นเหมือนโอ้โหเกษตรกรที่ปลูกมันฝรั่งที่ต้องเก็บทีเป็นยุ้งฉางอะไรเนี่ย เราก็เก็บทีละไม่เยอะอย่างหนูดีนะเวอร์หน่อยสิบห้ากิโล เพราะว่าเขาขายทีละสิบห้ากิโลกรัม คือดีสั่งมันฝรั่งแบบจากสวนที่ยโสที่ยโสรู้สึกอันนี้จะปลูกที่เชียงใหม่เนาะ พี่โจนจันไดก็ก็สั่งมาเลย เพราะฉะนั้นดิฉันก็ต้องแบบอ่ะ manage สิบห้ากิโลกรัมกันไป ก็ถือว่าช่วยกันกินห้าหกคนไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนอยู่คนเดียวค่ะ ผู้หญิงผู้ชายอยู่คนเดียวหรือครอบครัวเล็กๆ คุณซื้อมาทีละกิโลสองกิโลเนี่ยแป๊บเดียวก็หมด แล้วก็ถ้าคุณคิดอาหารอะไรไม่ออกนะคะ ก็มีงานวิจัยที่ติดตามมนุษย์ที่กินมันฝรั่งนะคะ หกเดือนเต็มนะคะ โดยไม่กินอะไรอย่างอื่นร่วมเลยนะคะ ก็สารอาหารครบ ไม่ขาดสารอาหาร ไม่ขาดโปรตีน ไม่ขาดกรดอะมิโน ไม่ขาดไฟเบอร์ ไม่ขาดอะไรเลย สิ่งเดียวที่ขาดไปคือไขมัน เพราะว่าเอ่อมันฝรั่งไขมันต่ำมากนะคะ แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นคุณจะผอมเร็วมาก ถ้าคุณกินแต่มันฝรั่งเป็นอาหารหลักเลย คุณไม่ต้องกินอะไรร่วมอีกเลย ก็สามารถทำได้นะคะ ลองไป search หางานวิจัยนะคะ อ่านได้ในอินเทอร์เน็ตค่ะ หรือว่า search คำว่า potato diet นะคะ
อืม
ก็มีคนที่ลดความอ้วนโดยการกินมันฝรั่งเท่านั้น
อือฮึ
สามวัน หกวัน เจ็ดวัน โอ้โห ร่องสิบเอ็ดเนี่ยขึ้นเลยอ่ะ ก็เป็นอะไรที่คุณก็ลองลองไปช่วงนี้เป็นยุคที่ต้องลองเปิดใจแล้วค่ะ กับอาหารจากพืชค่ะ
ค่ะ
กรดอะมิโนครบ มีไฟเบอร์
อืม
มีวิตามินไฟโตนิวเทรียน คุณไม่ต้องกินอะไรจากสัตว์
ค่ะ
ไม่ต้องกินไข่ ไม่ต้องกินเนื้อสัตว์ คุณก็ไม่ขาดสารอาหารแล้วจะผอมลงด้วยค่ะ
อืม
เพราะว่าอาหารจากพืชไขมันต่ำมาก แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำมันพืชในการปรุง
อืม
คุณก็เวฟไมโครเวฟไปเนี่ยนึ่งไมโครเวฟไป เอาตีซะว่ารอดได้ด้วยพืชหัวกับไมโครเวฟหนึ่งเครื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณก็รอดได้ในห้องเล็กๆของคุณนะคะ ช่วงนี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
อา วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวจะลองไปทำตามบ้าง และใครที่สนใจเข้าไปดูคลิปที่คุณหนูดีอธิบายได้ เราโพสต์ไว้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
We love to share.